รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวันฮัลโหไหายไปไหนฮัลโหลฮัลโหลกินข้าวลูกแม่ผมหาข้อมูลทำรายงานดูแค่นี้ก่อนนะครับเขินจังไปถึงไหนกันแล้วจากเจ้าชายน่าจะมีชีวิตที่ดีมีความสุขทำไมถึงไปออกบวชได้ล่ะ มางั้นเราไปดูกันเมื่อเจ้าชายสิตฐาเติบโตขึ้นมีชีวิตครอบครัวสุขสมบูรณ์ดียิ่งแต่วันหนึ่งพระองค์มองเห็นนิมิตสีคือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะพระองค์จึงคิดว่าชีวิตเป็นทุกข์ยิ่งนักการอยู่ในวังไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ได้เมื่อพระองค์ได้เห็นสมณะที่ดูผ่องใสจึงคิดแสวงหาหนทางพ้นทุกข์และช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ด้วย จึงตัดสินใจไปออกบวชในป่าโอ้โหใจเด็ดมากทิ้งชีวิตสุขสบายในวงังไปลำบากเข้าป่าโอดกินของอร่อยๆเลยสินเนี่ยพระองค์เข้าป่าบําเพ็ญเพียรอย่างหนักเป็นเวลาหปีวันหนึ่งทรงนึกถึงสมัยเด็กตอนเจ็ดขวบที่เคยนั่งสมาธิอย่างใจสบายใต้ต้นว่าพระองค์จึงนั่งสมาธิตั้งใจมั่นจะไม่ลุกจากที่หากไม่ได้บรรลุธรรม ที่ใต้ต้นโพใกล้ฝั่งแม่น้ําเนวรัญชาราและในเวลารุ่งสางพระองค์จึงได้ตรัสรูธ้ธรรค้นพบอริยสัจสีหรือความจริงสี่อย่างที่ทําให้พ้นทุกข์คือทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจสมุท,ทยัยคือเหตุแห่งทุกข์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนิโรดคือการดับทุกข์มัคคือวิธีปฏิบัติเพื่อนําไปสู่การดับทุกข์เออเหอนอ มาที่จนรู้แจ้งนี่สินะเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสําเร็จอยู่ที่นั่นสถานที่นี้คือพุทธคยาสร้างขึ้นเพื่อรล,ลึกถึงการตัดสรุ้ธรรมของพระพุทธเจ้าปัจจุบันตั้งอยู่ที่รัฐพิหารประเทศอินเดียนี่คือพระมหาโพธิเจดีอนุสรณ์สถานแห่งการตัสรุ้ธรรมของพระพุทธเจ้าภายในประดิษฐานพระพุทธเมตตาและมีการสร้างพระแท่นจำลองเรียกว่าพระแท่นวชระอาจเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ณจุดนี้ต่อมาชาวพุทธโลกได้ร่วมเสนอรายชื่อทําให้พุทธคยาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกพุทธคยาจึงเป็นสังเวชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสัมพันธ์ที่สุดแห่งหนึ่งของชาวพุทธถ้าพระพุทธเจ้าไม่มุ่งมั่นที่จะพ้นทุกข์คงไม่มีศาสนาพุทธเช่นวันนี้อุ้ยฮลัลโหลนายเห็นอย่างที่เราเห็นไหมอืม เรื่องเราจะเป็นยังไงทำไมถึงมาเป็นศาสนาพุทธอย่างทุกวันนี้ได้ลนะ่ะแน่นอนต้องมีตอนสำคัญต่อสิอฉันจะพาพวกเธอไปดูกันเลยไปกันเลย